แต่ละข่าวน่าติดตามมากๆนะคะ เริ่มมาที่ประเด็นแรกเลยนะคะ วันนี้แล้วนะคะกับคอนเสิร์ตสำหรับ 4 คู่จิ้นนะคะ ที่หลากหลายคนติดตามกันอยู่นะคะ กับ 4 คู่จิ้นจากบ้าน AF นั่นเอง กับคอนเสิร์ตนะคะ Virgin Fin Concert วันนี้จะเป็นยังไงบ้างติดตามเลยค่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะแฟนๆ ก็จะได้ฟินกันใน True Move H Presents AF Virgin Fin Concert แล้วล่ะค่ะ ซึ่งเช้าวันนี้นะคะ True Insight HD ค่ะ จะพาไปอุ่นเครื่องกันก่อน กับบรรยากาศเบื้องหลังการซ้อมของ 4 คู่จิ้นนำทีมโดยคู่จิ้นในตำนานอย่างเต๋าคชา ตามมาด้วยไบรท์เนส เอมน้ำ และคู่จิ้นน้องเล็กอย่างมาริวและเบนซ์ด้วยค่ะ
เต๋าคชาไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันมา 2 ปีแล้ว ใช่ ก็เป็นคอนเสิร์ต กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะ เรียกว่าหายคิดถึงนะแฟนๆก็เราก็จัดเต็มที่ครับทุกเพลงแล้วก็โชว์ทุกโชว์ที่เราเลือกมา
แต่ละ part เขาก็มีความพิเศษของเขานะครับผม ก็รอดูแล้วกัน
ถูกต้อง
เราก็ทำเต็มที่จริงๆกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาถามคู่น้องใหม่ทั้งสองคู่เลยละกันกับคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเขาทั้งสองเป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นนะว่าได้ขึ้นมาคอนเสิร์ตกับรุ่นพี่นะคะรุ่นพี่ที่เราเคยดูในบ้านมา แล้ววันนี้ได้มายืนอยู่บนเวทีเดียวกับรุ่นพี่ก็ดีใจมากๆค่ะพวกเราก็จะขุดทีเด็ดของพวกเราออกมาสู้ก็คือจะเป็นสายแดนซ์จะเป็นเพลงเต้นทุกคนจะรอดูกันได้เลยค่ะ
ของเราเองก็มีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเรื่องเต้นก็แซ่บเรื่องร้องก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ เจอกันแน่นอน
นอกจากจะมาเป็นแบบแพ็คคู่แล้วนะครับ ยังมีแขกรับเชิญที่ทั้งกวนและฮาด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นตุ้ยเกียรติกมลตีวิวิทย์และต้นธนสิทธิ์นะครับ ที่พร้อมจะเพิ่มสีสันในคอนเสิร์ตให้สนุกมากยิ่งขึ้นครับ
ว่าพวกเรามาเป็นตัวสร้างสีสันนะครับ แต่อิจฉาเขามากเขามากันเป็นคู่ แต่พวกเราเนี่ยมากันเป็นขี้ครับผม เพราะว่า3คน3เป็นเลขคี่ ก็มาเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเราจะเซอร์ไพรส์อะไรกัน
ความเก่าของเราความสนุกสนานและที่สำคัญคือเราเป็นพี่ที่น่ารักของน้องๆเสมอเราจะคอยยืนมองนั่งมองน้องๆที่เพิ่งออกจากบ้าน AF เสมอ
เหมือนมาเป็นสายแซวซะมากกว่า อันนี้ก็เหมือนแบบมาสร้างสีสันให้แบบว่าบรรดาแฟนคลับเขากรี๊ดกันดีกว่า
มันน่าจะอยู่ในสายเลือดพวกเราอยู่แล้วเนาะเรื่องชงเรื่องอะไรนะน่าจะมีอยู่ประปรายแบบว่า ก็เรื่อยๆแหละก็คงชงเรื่อยๆ
แต่ละคนนะความเข้มข้นจะไม่เท่ากันคนเข้มมากคนเข้มน้อยเดี๋ยวรอดูครับ
ใครยังไม่มีบัตรนะคะ ยังพอมีเวลาค่ะ เพราะว่าคอนเสิร์ตจะเริ่มแสดง 18 นาฬิกาตรงนะคะ ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี ต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ผู้สูงอายุใช่ คนแก่เยอะง่ายๆ
จะบอกว่าคอนเสิร์ตนี้นะคะ exclusive มากจริง ๆ เอากล้องเข้าก็ไม่ได้ด้วย
นี่นะฮะ
คือต้องเห็นด้วยตาตัวเองไปจิกหมอนด้วยตัวเองที่คอนเสิร์ตนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีบัตรรีบๆเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ยังสามารถซื้อหากันทันเย็นนี้แล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ